คนเราชอบคิดว่าเราจะมีชีวิตอยู่ตลอดเวลานะชอบคิดว่าเราจะมีชีวิตอยู่ตลอดเวลาซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เราประมาทไปคิดว่าเดี๋ยวค่อยคิดเรื่องพวกนี้เรื่องพระเจ้ามีอยู่ไม่มีเนี่ยค่อยๆว่ากันเพราะฉะนั้นขอบอกว่าในการที่เราเกิดมาในโลกชั่วคราวนี้นะที่เราเกิดมามีชีวิตชั่วคราวในโลกนี้สิ่งสำคัญคือเราต้องโดยเฉพาะต่างศาสนิกนะถ้ามุสลิมก็ทำได้ก็ดีคือการศึกษาหาความรู้อย่างสุดความสามารถว่าพระเจ้ามีอยู่หรือไม่อย่างไรเป็นใครคืออย่างนี้ขอนาซีฮัตนิดหนึ่งย้ำว่าเราเกิดมาชั่วคราวนะครับอย่างที่พูดเราเกิดมาชั่วคราวหมายความว่าเราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยเวลาของเราก็ถูกนับถอยหลังเลยทุกคนมีนาฬิกาเป็นของตัวเองถูกนับถอยหลังเกิดมาก็ถูกนับถอยหลังแล้วก็ต้องจบชีวิตในที่สุดนะทุกคนมีนาฬิกาเป็นของตัวเองไม่ได้ยืมใครนะคือคนที่เขาตายไปเมื่อวานน่ะนะคนที่ตายไปเมื่อวานเขาก็ตั้งใจจะมีชีวิตเหมือนเราวันนี้นั่นแหละนะฝากไว้เพราะว่าคนเราชอบคิดว่าเราจะมีชีวิตอยู่ตลอดเวลานะชอบคิดว่าเราจะมีชีวิตอยู่ตลอดเวลาซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เราประมาทไปคิดว่าเดี๋ยวค่อยคิดเรื่องพวกนี้เรื่องพระเจ้ามีอยู่ไม่มีเนี่ยค่อยๆว่ากันนะครับอันนี้ฝากถึงต่างศาสนิกด้วยนะเกิดจับพลัดจับผลูตายไปแล้วพระเจ้ามีจริงขึ้นมาซวยนะครับถ้าสมมติว่าเราศึกษาแล้วว่าพระเจ้ามีอยู่หรือไม่มีอยู่นะศึกษาแล้วแล้วปรากฏว่าข้อแรกศึกษาแล้วปรากฏว่าพระเจ้าไม่มีอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้ศึกษาแบบบริสุทธิ์ใจนะเต็มที่สุดความสามารถเพราะเราเกิดมาชั่วคราวบอกแล้วเสี่ยงนะตายไปแล้วเกิดมีอยู่ในซวยเลยนะครับอ่ะศึกษาแล้วสมมติว่าพระเจ้าไม่มีอยู่อันนี้ก็เชิญตามสบายนะครับจะแสวงหาทางหลุดพ้นก็ตามแต่สุดแต่ใจจะไขว่คว้านะครับและถ้าเกิดว่าศึกษาแล้วพระเจ้ามีอยู่ล่ะพระเจ้ามีอยู่แต่ว่าพระองค์ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขสมมตินะไม่ได้กำหนดเงื่อนไขว่าจะเข้าสวรรค์จะลงนรกนี่ต้องทำยังไงคือแบบเอาเลยตามที่สบายใจเอาแบบไหนก็ได้เอาที่สบายใจแบบนี้ก็แล้วแต่คุณครับแล้วแต่ท่านจะคิดหาทางแบบว่าหลุดพ้นตามใจนะครับจะบริจาคลูกเมียให้ชูชกหรือว่าทิ้งครอบครัวออกไปหลุดพ้นตัวเองไอ้นี่แล้วแต่ท่านนะครับแบบไหนก็ได้แล้วแต่เลยข้อที่3ข้อนี้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าพระเจ้ามีอยู่ถ้าพระองค์อัลลอฮ์มีอยู่ถ้าพระเจ้ามีอยู่แล้วพระองค์อัลลอฮ์กำหนดเงื่อนไขว่าทำแบบไหนได้เข้าสวรรค์และทำแบบไหนลงนรกอันนี้ยุ่งเพราะฉะนั้นถ้าพิสูจน์แล้วปรากฏว่าเป็นแบบข้อ3หน้าที่ของเราคือศึกษาสุดความสามารถที่จะปฏิบัติตามแนวทางนั้นปฏิบัติตามแล้วก็ออกห่างจากข้อห้ามนะครับนี่เป็น step ง่ายๆเป็น basic ง่ายๆที่คุยแล้วก็ต้องเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องกันนะครับ
كان ذا همة إلى جنة في أعالي.